ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาอยู่บ้านดอนแดง ตำบลสาวแห อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ ผมได้มาถ่ายงัวแม่ลูกกับนำพ่อนำชาวบ้านเด้อครับ เขาเจ้าอยากขายครับ แต่ว่าได้ขายถูกๆเด้อครับ เพราะว่าจั่งใด๋มันมีตำหนิหน่อยหนึ่งเด้อครับ สิบอกกันตรงๆ เบิ่งลูกสาวครับ 6-7 เดือนครับ เปิดราคาไว้นี่แม่ลูกครับ ขายถูกๆเด้อครับ 14,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่เบิ่งเลยครับ แต่ผมสิบอกว่าแม่มันขายับเด้อครับ รับประกันขาทกเด้อครับ เพราะว่านี่มันบ่แฮงดอกครับ ยามเช้าเฮาจั่งเห็น คันบ่สังเกตเฮาบ่เห็นครับ นี่ลูกสาวเด้อครับ บ่ได้เปิดแยกให้ ลูกสาวนี่ 6-7 เดือนนี่ 7,500 ครับ ตัวเดียวกับส่ง แม่นี่ คันแม่นแยกแม่เด้อครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนเนี่ยครับ แม่ความสูง 135 บวกลบครับ ลูกตัวที่สองบ่แก่ครับ เป็นขุนเป็นเนี่ย เฮาไปเลี้ยงเอาลูกอีกก็ได้ครับ เปิดราคาไว้แม่นี่เอาจัก 9,500 ครับ ส่งให้ฟรีคือกัน ตัวเดียวกับส่งครับ หรือเอาเป็นคู่ก็ได้ ก็เป็นคู่นี่ 14,500 ครับ เนี่ย ถือว่าคุ้มเด้อพี่น้อง งัวใหญ่เด้อครับนี่ งัวลูกตัวที่สอง นมดี นมตีบ่มีติ่ง ขาข้างใดก่อนนะ ขาข้างขวาครับ บ่สังเกตบ่เห็น เฮาสิเห็นช่วงเช้าครับ นั่นละ ตอนออกคอก คันได้เดินแล้วบ่มีปัญหาครับ บ่เห็น นั่นล่ะ มันเป็นแม่ใหญ่ลำใหญ่ลำยาวเลยครับ เอาไปเลี้ยงไปขุนเป็นเนี่ยก็ได้พี่น้อง เลี้ยงมันอ้วนขาย 15,000 ครับ ผมสิบอกเลย ตาแม่เนี่ยครับ ลูกนี่ขายเป็นหมื่นเลยครับ นี่ละ คลิปผมก็สิบ่ยาวนะครับ เอาคลิปจัก 2-3 นาทีพอ คลิปด่วนๆ ให้พี่น้อง ผู้ใดมักของถูก ผู้ใดทุนเงินบ่หลายให้เอาไปเลี้ยง ไปท่อมเอาครับ ใครก็บ่มีแนวเลี้ยงนี่ครับ นี่มีสายเข้าอยู่ สายโทรหางัวครับ เดี๋ยวเด้อครับ ผมถ่ายคลิปกัน เดี๋ยวผมสิรับ นี่ครับ แม่ลูกครับพี่น้อง ด่วนๆเลยครับ ผู้ใดอยากได้ครับ ผมไปปล่อยคลิปเลยก่อนเที่ยงนี่ครับ 14,500 ขายถูกๆครับพี่น้อง งัวถูกตัวละ 7-8 พันครับ หาบ่ได้เด้ครับพี่น้องเด้อ แต่ลูกงัวเฮาก็ขาย 2-3 หมื่นครับ นั่นล่ะ เอาพี่น้องเด้อ ด่วนๆเด้อ ครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ